จริงไหม
ว่าอะไร
ว่า
คุณเป็น bad boy
ผมว่าทุกคนก็มีความเป็น bad boy อยู่แล้วมั้งครับ
bad boy ในมุมคุณคุณคิดว่ามันเป็นประมาณไหน
อย่างเช่นความเราทำพลาดไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าการเป็น bad boy แล้วอย่างพี่ที่พี่ทำพลาดบ่อยๆอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่เป็น bad boy ได้เหมือนกันนะโทรศัพท์ก็ชอบปิดเครื่องนี่ใช่ปะไลน์ไม่ตอบ
ตัดไปจากความ bad boy ในเรื่องของความเจ้าชู้นะ bad boy เรื่องต่อยตี
อ่า อืม
คุณมีไหม
เขาเรียกว่าเคยมีดีกว่าครับอย่างที่ผมบอกว่าคนเราไม่ได้ดีไปหมดบางทีไม่ใช่แบบคนเราไม่ดีหมดอย่างผมเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนดีซะ100%อะไรเงี้ยเราเคยทำพลาดหรืออะไรอย่างเรื่องต่อยตีผมว่า
อืม
เด็กๆต้องมี
เด็กๆก็ต้องมีครับ
ธรรมชาติผู้ชายแหละมั้ง
ใช่ครับต่อยไหมครับเรา
ฮะ
ต่อยไหม
เน้นตบค่ะเน้นตบค่ะ นี่ออกทางนี้เลย
ดูทรงเขาอะสูงยาวเข่าดีกล้าต่อยกล้าตีสมัยเด็กๆแต่กลัวกีฬา extreme ทุกชนิดจริงไหม
ไม่ชอบความสูงครับไม่ชอบอะไรที่มันทำให้เราใจวิววิว
ทุกวันนี้ยืนแล้วกลัวตัวเองไหม เพราะเราไม่ชอบความสูงไง
แต่เราสูงมาก
ฮะเฮ้ยตลก
แต่ละ
ตลกโอ้โหอย่างฮาเลยพี่
โอ้ยเมื่อกี้เนี้ยตอนกูเล่นนะกูภาคภูมิใจมากนะว่าเฮ้ยกูคิดได้ไงวะแต่พอมึงแบบแฮ่กูแบบ ใจกูท้อแบบท้ออะ เหมือนอุ้ย
เขาก็อธิบายว่าเขาไม่ชอบความสูงไง
ไม่
เออ
ความสูงที่นี่หมายถึงบันจี้จัมป์
อะไรประมาณนั้น
อืม
ใช่ไหม
พวกแบบ
ไวกิ้ง
สวนสนุกอะไรเงี้ยครับไวกิ้ง
ไม่เล่นเหรอ
ตอนเด็กๆเคยเล่นแต่พอโตมาแล้วแบบมันวิววิวทองแล้วเราไม่ค่อยชอบครับ
รถไฟเหาะตีลังกาไม่แน่
ไฟเหาะยังโอเคกว่าที่มันแบบ อย่างเงี้ย
เหมือนหัวใจจะหลุด
ใช่เหมือนหัวใจจะหลุด
มีคนบอกหลายคนที่เขาเป็นโรคเหมือนแบบเขากลัวความสูงอ่ะเขาเหมือนหัวใจมันจะกระเด็นออกมา
อืม
ใช่เหมือนเวลาผมเจอคุยกับพี่ซานิตอนนี้หัวใจผมจะหลุดเหมือนกัน
เด็กคนนี้มีเสน่ห์มากๆแล้วหนูเชื่อว่าเขาไปได้ไกล กว่าตั้มค่ะ
คุณเป็นแบดบอย
ผมว่าทุกคนก็มีความเป็น bad boy อยู่แล้วมั้งครับอย่างพี่ที่พี่ทำพลาดบ่อยๆอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่เป็น bad boy ได้เหมือนกันนะ เวลากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์ก็ชอบปิดเครื่องนี่ใช่ปะไลน์ไม่ตอบ
ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเข้าคำถามเลยจะได้จบๆซะ
คุณไปเจอเขาที่ร้าน
ร้านนั่งดื่ม
ดื่ม
ร้านนั่งดื่ม
แต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเขาเป็นสายกินมังสวิรัตินะ
เฮ้ยเอ็งสายปาร์ตี้ไม่หรอ
เดี๋ยวนะเท่ากับว่าทุกวันนี้ลูกก็ไม่ได้กินเนื้อสัตว์แบบเนื้อสัตว์
ไม่กินเนื้อสัตว์ครับแต่ว่าเราจะเลือกกินมังสวิรัติหรือกินเจในวันพระครับ
อ๋อ
ทุกอาทิตย์ก็จะมีวันพระหนึ่งวัน
อ๋อแต่ในปกติอะกินเนื้อสัตว์
ก็คือเท่ากับ
ไม่กินเนื้อวัวกินสัตว์เล็กอย่างเดียวเลย
โอเค
กินเต็ม
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรเราถึงตัดสินใจ
เพราะอะไรเหรอครับจริงๆคุณแม่ทำด้วยเหรอพี่แล้วเราก็แค่คิดว่าหนึ่งวันเราก็อยากทำไม่ได้ไปบนบานศาลกล่าวอะไรหรอกนะแต่แบบแค่อยากลองทำดูว่าตัวเองทำได้ไหม แล้วพอมันทำมาแล้วมันก็ไม่อยากจะหยุดทำ
แต่คุณไม่ชอบกินอาหารที่มันผักเยอะอย่างต้มจับฉ่าย
แค่อย่างเดียวครับอย่างเดียวคือเรามีประสบการณ์ไม่ดีตอนเราเรียนโรงเรียนประจำครับแล้วมันแบบ
ครับ
มันมีกลิ่นที่เราไม่ชอบครับจนทุกวันนี้มันก็เป็นกลิ่นแบบนั้นก็คือกลิ่นจับฉ่ายทั่วไปแหละครับแต่พอ เราจำตั้งแต่เด็กๆฝังใจมาเนี่ยพอโตมาเราได้กลิ่นเราก็จะไม่กิน
อ๋อก็เลยไม่ชอบกลิ่น
ไม่ชอบกลิ่น
ไม่ชอบกลิ่นครับเหมือนที่ผมไม่ค่อยชอบพี่ตอนนี้
คุณคลั่งรักสาวไหม
ก็
แบบเป็นคนติดแฟนไหมแบบต้องอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างงี้ไหม
แยกแยะได้ครับหมายถึงว่าก็มีเวลาให้แต่ไม่จำเป็นต้องแบบตลอดทั้งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยตลอดทุกๆวันแต่มีเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้เวลาแต่ไม่ได้ขนาดนั้น
ให้เวลา แต่ก็ให้เวลาที่เราเท่าที่เราจะให้ได้ครับ
จริงหรือไม่หรือว่าคุณไปให้เวลา
ว่า
กับ
คำนี้เลยดีกว่าจริงหรือไม่ผู้หญิงแพ้หมา
สัตว์เลี้ยงของคุณ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ก็แบ่งเวลาหมาเราเจออยู่แล้วทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คุณเลี้ยงเฟนเหมือนกันเฟนบูลด็อกชื่ออะไรหมาคุณชื่ออะไร
ใช่ไงชื่อโจตันครับ
แล้วเป็นภาษาอะไรมันเป็นภาษา
จริงๆแค่มันโจเฉยๆครับเวลาเราซื้อมาแล้วมันเหมือนโจโจแบบหมามันซ่าครับ
แบดบอยอ่ะต้องเป็นคนคารมดีนะคุณคารมดีป่ะเวลาจีบสาวมีแบบ เทคนิคอะไรในการจีบสาวไหม
ก็ต้อง take care มั้งครับเอาใจใส่อะไรอย่างงี้มาครับต้องสังเกตแล้วรู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แค่มองก็จบแล้ว
อ่ะอย่างเงี้ยสมมติเนี่ยเราสังเกตอะไรได้บ้างในตัวเขาถ้าเราจะเดินเข้าไปคุยอยากจะจีบผู้หญิงคนนี้ เราอยากจะ พูดกับเขายังไงเรา
สังเกตอะไร
สังเกตเหรอ
สังเกตแล้วเราจะเข้าไปยังไงเพื่อจะคุยกับเขา
ไม่ต้องเข้าเรามองตาก็รู้แล้วครับมองว่าพี่เขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ย นะใช่ไหมครับ
ง่ายๆเลยนะเข้ามาเลย